สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 100 บาท ส่วนราคาทองเช้านี้ราคายังไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:04 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 34,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 34,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 34,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,488 บาท 44 สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ส่วนสปอตโกมีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่พุ่งขึ้น สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2034.775 ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 2034.630 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.06% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 35.486 เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.25% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ